กินไส้ย่างนะคะพี่น้อง ไส้ย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มา แซ่บๆ
สวัสดีค่ะ
ใส่ๆ มากินด้วยกันมา ที่ในโต๊ะเด็ดแต้มนิดนึงเนาะ มันขออนุญาตนั่งให้หน่อย <laughs> นั่งแบบนี้ก็ได้ สูง โต๊ะสูงนะฮะ มาค่ะพี่น้อง กินด้วยกันนะ ตาแรงเลย ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มันฟัด จ้า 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 นะฮะพี่น้อง ใช้มือเลยนะครับ อร่อย รู้สึกน้ำจิ้มจางดีๆ เอง
เดี๋ยวหู
ขออนุญาตนั่งครับ ร้อน ไม่มาถ่ายนะ กูลังที่เขาพักนะคะ นั่นก็จะเป็นที่ทำงาน ที่พักนอนเด็กนักเรียนช่วงที่เปิดเทอมนะฮะ แล้วด้านหลังก็ได้เป็นที่จอดรถ จ้า จ้า มากินได้ อร่อย มาอยู่ผักได้มา มาอยู่ในตังมา มาน้องหน่อยนะ มาโชว์หน้าตาหล่อๆ หน่อย ห้างดี ห้างดีหน่อยนะ มากินว่ะ น้ำมันแผลบแล้วครับ ร้อน อร่อย ไส้อ่อนย่าง น้องดื้อหน่อย สงสัยจะอ้วนเนี่ย เที่ยวเราก็กิน มันจะเหนียวนิดหน่อย ที่ตอนหมักก็หมักด้วยเกลือ แล้วก็ผงนัวนะครับ แค่นั้น ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาว มันจะได้รสชาติดีมากๆ เลย อร่อยมากเลย มา ပေႃးမၼ်းပွၼ်ႈမႃး။ လႄႈ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၵွင်ႈၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်မၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၼႆၵေႃႈ ครับ อร่อยไหม
อร่อย
กว้างๆ ไปอ่ะ อีน้อง เอาสุดมั่งนะอีกนะ นี่ปานไปอีกเรื่องน่ะ มึงเหรอ มันน่ะ เฮ้ย เปิ้นปันแบ่งอ่ะ มันได้ เอาหางให้เยอะหน่อยนะ
เอาจบเลยนะ อันนี้ก็เอากุ้ง ข้าวปั้นๆ ข้าวใส่ผักให้ปั้นๆ เนี้ย ก็เขามากินเนาะ ข้าวหลายแล้วตั้งกินเลย
นั่งไหนมา มา เด็กๆ ที่เนี่ยเขาอายกล้อง
ทำไมเขาจะสมัครเอ็นเขาปลากินเกี้ยวเนี่ย
เดี๋ยวเขาดูวันดูวัน
<laughs>
มันออกกวนดำดำ
อย่างวะ
มันออกกวนดำล้ำเนี่ย
น้องเดินหัวหน้าขาวๆ มากเลยวันนี้ หน้าหันล้ำเขาบอก หน้าน้องเดินขาวเขาบอก ขาวตายอะ <laughs> มันเป็นสะท้อนแสง นายบะม่วนขาว ของขาวบะม่วนหางดีไปเจอนะ
Oh my god.
ฮัลโหล เคี้ยวแล้วแบบว่ามันเหนียวแล้วมันแบบว่ามันอ่ะ เหนียว ตาก็เจ็บแรงๆ ขี่รถไปแล้วทีเนี้ยไม่พัดตา รถถังมันรกไง อย่าเล่นแฮง น้องเจ็บ นี่ครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง มนชีวิตคนไตต่างแดนลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปนะครับ ในแฟนเพจ ในยูทูบนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ